สวัสดีครับชาวชิบะเลียนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน FF7EC นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นชุดที่สองของ Collaboration ใช่ไหมซึ่งก็เป็นอ่า ชุดของคลาวเนาะแล้วก็มีอาวุธของอ่าเกรนด้วยแต่ว่าไม่มีชุดของเกรนนะอ่านี่คือชุด Equilibrium ซึ่งก็คือ Boost Attack All Ally นะนี่อ่า อ่าบวกหรือว่าอะไรเนี่ยสิบห้าแต้มสิบห้าแต้มได้เลเวลสามนะครับนะแล้วก็อ่านี่ซาเวียครีสเซเวียครีส All Ally เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ Stance Command Gauge Physic and Magic Ability เลยนะ อันนี้คือใช้ได้ทั้ง Physic และ Magic เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ แล้วก็เพิ่ม Physic and Magic Defense ของตัวเองอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม คือ อันนี้เรียกว่ากี่บรรทัดเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ <laughs> เยอะมากเลยอ่ะอันนี้เป็นชุด sup ที่ดีนะสำหรับทีมไร้ธาตุหรือใดๆ อืม ใส่แล้วดีแน่นอนนะครับนะ อันนี้ อ่า โอเค อ่า แต่นี้เดี๋ยวมาดูอาวุธกันบ้าง อาวุธคือ Crimson Bliss Crimson Bliss เอ๊ะ ชุดนี้มัน ชุดของของชื่ออะไรโนอาหรือเปล่านะ ผมจำไม่ ผมไม่แน่ใจ ไม่ ไม่เหมือนนะ เออ อ่า นี่เป็น แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ non element damage ที่ สิบ ดาวนะ อ่า แล้วก็ทำให้เกิด Ice Weakness สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะ อันนี้สำหรับศัตรู Single Enemy นะ เออ แล้วก็ใช้กับตัวที่แพ้น้ำแข็งอยู่แล้วไม่ได้นะ เออ แต่ว่าถ้ามี เอช พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะ อืม จะมี เอฟเฟกต์โบนัสนะครับ เป็น Ice Bonus ถ้าเกิด อ่า using Ice Ability จะ deal damage สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มแถวที่สองให้ all ally ก็ก็คือว่าตีไปเนี่ยจะทำให้ศัตรูแพ้น้ำแข็งยังไม่พอยังทำให้เพื่อนทั้งปาร์ตี้ถ้าใช้ธาตุน้ำแข็งเนี่ยตี ปั้งแล้วแถม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้คือเหมาะจะเป็นดาบ sup มากๆเลย คือถ้าใช้ sup กับทีมน้ำแข็งนะ ก็เก่งมากคือคาวเนี่ยก็มีน้ำแข็งอยู่แล้วเนาะเออถ้าเอาไปเป็นดาบรองให้กับดาบ main ที่เป็นธาตุน้ำแข็ง ซึ่ง มันก็ใช้งานได้ใช่ไหมอืม แต่ว่า magic เขาบอกไหมว่าเป็นอะไร เออ แต่เหมือน magic bonus มันไม่ได้แยกว่าจะเป็น physic หรือ magic เพราะมันเป็น damage อะไรก็ได้ที่มัน fix สามสิบเปอร์เซ็นต์จาก จากอันแรกเนาะเออโอเค ก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือเป็นชุด sup น้ำแข็งที่ดีนะครับนะ คือ เอาแต่ดาบไปใส่กับชุดทีมน้ำแข็งก็ได้ นี้ก็ใช้งานได้นะ แต่ว่าส่วนชุดจะเอาไปใช้เป็น sup ที่อื่น หรืออะไรยังไงก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่า skill มันก็ค่อนข้างจะเวอร์วังอยู่เหมือนกันนะอืม แต่ส่วนใหญ่คาวไม่ค่อยได้เป็นตัว sup เนาะ เป็นตัว ดี พี เอส เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมอ่า อ่ะแล้วมาดูอาวุธของเกนบ้าง อาวุธของเกนเนี่ยเป็นอาวุธน้ำแข็งเหมือนกันนะ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคาวที่หกดาวก่อนแป๊บนึง อยากดูว่าหก หกดาวนี่ต่างกันมากแค่ไหน อ่าหกดาวก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันตืดเหมือนกัน แล้วก็อ๋อ คือโบนัสได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ เออ คือใครเพชรไม่พอเอาแค่หกดาวก็ได้ เพราะว่า damage หกร้อยเจ็ดสิบกับแปดร้อย แปดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าไม่ต่างกันมาก แถมเป็น non element damage ก็คาดหวังอะไรมากไม่ได้อยู่แล้ว ส่วนตัวก็มองว่าหกดาวก็ได้ เออ ส่วนอันนี้อ่าสิบดาวจะเป็น เก้าร้อยยี่สิบ ซิงเกิลนะครับนะ ติด Enfeeble Enfeeble เราพูดตลอดเนาะว่า Enfeeble คือทำให้ debuff ที่ใดๆก็ตามที่ที่ถูก debuff ลงไปเพิ่มขึ้นหนึ่งขั้นเนาะอ่าแล้วก็นอกจากจะเป็น Ice Damage แล้วเป็น Magic Ice Damage แล้วยังเพิ่ม Magic Attack เอ้ยลด Magic Attack ของศัตรูนะหนึ่งตัวแล้วก็เพิ่ม Magic Defense ให้เพื่อนทั้งปาร์ตี้ อันนี้ก็เป็นกึ่ง sup เหมือนกัน อืม ต้อง เอช พี มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ อืม pot high หมดเลย อ่า ถ้าเหลือหกดาวจะเป็น ก็ยังเป็น pot high อยู่นะ เออ pot high อืม pot high pot high อืม ต่างกันที่เปอร์เซ็นต์ ต่างกันที่เวลาเฉย Enfeeble ก็เท่ากัน damage ต่างกัน เอ่อ ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือเอาหกดาวได้เหมือนกัน ส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้น เพราะว่า เออ แต่ผมจำไม่ได้แฮะว่าเกนมีธาตุน้ำแข็งอยู่แล้วหรือเปล่านะ อืม เหมือนจะมีธาตุน้ำแต่น้ำแข็งผมไม่แน่ใจแฮะ เออ ก็ อ่ะ จะมาเป็น main damage ก็ได้แหละ เพราะถ้าตีซ้ำไปเรื่อยๆมันก็พอได้ แต่ว่า อืม แต่ถ้า ถ้ามองว่าในแง่ของทีมน้ำแข็งที่ใส่ได้แค่สามตัว มันก็อาจจะเต็มแล้วก็ได้ แต่ว่าอันเก่าๆมันก็คาดหวังอะไรไม่ได้เนาะ เออ มันก็อาจจะต้องไปแบบไปใช้กับอันใหม่ๆมากกว่าอะไรประมาณนี้แหละ เออ ก็อันนี้ก็เป็นอันใหม่ที่มีตั้งหลาย skill อยู่ด้วยกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ ถ้ามันเป็นตู้ เอฟ เอฟ สิบสาม มันก็เป็น limit ใช่ปะล่ะ เออ ไหว ไหวก็กดไม่ไหวก็ไม่ต้องกดแล้วกันนะ เออ ส่วนตัวผมไม่กดอะไรทั้งสิ้น <laughs> ประมาณนั้น ผมเชื่อ คือผมคิดอย่างนี้คือสำหรับเกมเนี้ย ผมเล่นน้อยลงแล้ว เออ แล้วก็เมื่อใดก็ตามที่ผมกลับมาเล่นน่ะ เมื่อนั้นผมก็เก่งได้ทันที เพราะว่าถ้าผมกดตู้ที่อยู่ตรงนั้น ผมก็จะเล่นอีเวนต์นั้นได้ทันที เพราะฉะนั้นไม่กดก็ถือว่าไม่พลาดอะไรไปสำหรับผมนะ เออ ประมาณนั้นแหละ แต่ว่า เออ ถ้าเกิดใครอยู่ในช่วงพักช่วงเบรกอะไรจะมาเสียดายชุด limit หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแค่เรื่องชุดกับ skin นั่นแหละ ส่วน skill ผมไม่คิดว่ามัน มันแบบขาดแคลนขนาดนั้นนะ อนาคตมันก็จะมีออกมาใหม่ที่มันคล้ายๆกัน นอกจากเสียจากว่ามันเป็นตัวอวยของคุณจริงๆอ่ะ คุณชอบตัวนี้มากๆ แล้วคุณอยากมีทุกชุด หรืออยากมี อยากให้เขาเล่นได้ในทุกสถานการณ์ คุณก็กดก็ได้ครับ ประมาณนี้นะ อ่า โอเค สำหรับ อี ซี ก็เท่านี้แหละ สำหรับรีวิวชุดคาวเนาะ เออ คิดว่าน่าจะไม่มีชุดเพิ่มแล้วมั้ง น่าจะมีแค่นี้มั้ง ไม่แน่ใจนะ อืม แต่เกรนเหมือนไม่มีชุดนะ อันนี้ก็ใส่ชุดดำมาเลย เออ เพราะว่ามันไม่มีให้เลือกแล้วเนาะ เออ ไม่มีใช่ปะ ผมเข้าใจถูกใช่ปะ เออ ไม่มีเนี่ย เห็นไหม ไม่มี เออ ถูกแล้ว แล้วก็ อืม ส่วน Persona นี่คิดว่าอาจจะไม่ได้ทำคลิปแล้วนะ เพราะว่า เออ ในปัจจุบันสถานการณ์ของเกมคิดว่าไม่ค่อยมีคนเล่นเหลือละ เออ ส่วนตัวผมเองก็เล่นน้อยลง เพราะผมรู้สึกว่ามันจำเจมาก ในแง่ของความเป็นเกมมือถืออ่ะ เอ่อ ตอนที่เราเล่น Persona ภาคหลักอ่ะ มันซ้ำบ้างอะไรบ้างมันก็โอเค เพราะเราเล่นไม่นานแป๊บเดียวเราก็เลิกใช่ไหม แต่พอมือถือพอเราต้องมานั่งเล่นทุกวันมันรู้สึกว่ามีแต่ของเดิมๆเต็มไปหมดเลยก็แอบเซ็งเหมือนกันนะ แต่ว่าก็อ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีกาชาตัวใหม่หรืออะไรที่น่าสนใจอาจจะเข้าไปกดเล่นๆดู แต่ก็ดูแล้วกัน เออ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละ เอาไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย